ครับนี่ก็ คือการแข่งตะกร้อชุมชนนะครับนี่ช่าง และวันนี้ทีม ระหว่างทีมช่างกุ้งกับทีมช่างจ่อยครับครับตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปเอ่อช่างจ่อยชาแนลด้วยนะครับนี่อันนี้ทำ YouTube เพิ่งเริ่มทำครับ ครับอันนี้จะมีถ้วยให้ด้วยนะครับเป็นถ้วยกาไก่ครับถ้าใครชนะ เอ้ยมุโตเล่นตะกร้อแล้วเราอย่าลืมไปเบิ่ง YouTube เด้อไอเฮ็ด YouTube ด้วยนี่ <laughs> เออ ช่องช่างจ่อยชาแนลครับ ครับ โอ้โหฝังเจ็ดมิตรเลย <laughs> เอา
เอาทำไมไวจังวะ
<laughs> เรียบร้อยครับตอนนี้ทีมช่างจ่อยแพ้ช่างกุ้งไปแล้วครับสามเซตรวดครับ
สามีไปไหนสามีอยู่นี่ไงเนี่ย
ครับ
กำลัง ลงอะไรนะลง YouTube
ลง YouTube YouTube ครับตอนนี้กำลังทำช่องช่างจ่อยช่างจ่อยชาแนลครับผม
ช่อง ช่างจอยชาแนล
ครับ
ติดตามด้วยนะพี่พร
ครับ
สวัสดีค่ะคุณอัครพงศ์
กดไลค์ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยช่องช่างจ่อยชาแนลนะคะ
ครับ ครับ เผื่อจะได้ค่าปลาทูครับ YouTube จะให้ค่าปลาทูสักสามสิบสี่สิบบาท ครับนี่ก็บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆของซอยเรานะครับนะครับ ครับ ตอนนี้กำลังฟิตซ้อมกันครับแล้วก็จะแข่งตะกร้อกันครับหลังจากหายโควิดแล้วว่าจะลงแข่ง เอ่อ ตะกร้ออบตครับผม ครับนี่บรรยากาศ <laughs> ครับนี่ชมบรรยากาศของอู่เรานะครับครับ
คุณอัครพงศ์บอกว่า ว่างๆเจอกันหน่อย
เดี๋ยวขอเวลาซ้อมสักสองปีก่อนพี่
ตั้งใจขอเวลาซ้อมสักสองปีค่ะ
ตอนตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่าแพ้มาสามสามเซตรวดละ แพ้ทีมช่างกุ้งมาสามเซตรวด ครับทีมนี้
แพ้เขาสามเซตรวดแล้วอ่ะ
ครับทีมนี้ก็จะแข็งนะครับเขาซ้อมกันทุกวันครับโอ้โหดูครับโอ้โหซันแบ็กครับลูกนี้
เฮ้ย ทำไมไม่ซ้อมท่าถีบบ้างอ่ะ อย่างเท่เลยอะถีบอย่างเงี้ย เจ๋งมันขายาวหรือเปล่ามันเอาไหล่รับไม่อ่ะ เป็นนักกีฬาระดับอะไรวะ จังหวัดนี่ไงวะเนี่ย แบบพกเล่เลยนะ
ครับครับ ช่วงนี้ล็อกดาวน์นะครับ งานก็ไม่ค่อยมีนะครับ ก็พากันเล่นกีฬากันไปครับ ช่วงนี้ครับลูกน้องเยอะมากนะครับ จะกำลังจะอดตายกันแล้วครับ ช่วงนี้ครับ ครับ ไปอีกแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับ เข้าไปโรงงานฝั่งโน้นอีกแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปเก็บประมาณห้ารอบแล้วครับ รู้สึกจะหมดค่าน้ำมันมอเตอร์ไซค์ประมาณห้าสิบบาทแล้ว คือบรรยากาศซอยเราครับ โอเคครับ นี่ก็ประมาณสักห้านาทีครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากช่วยกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับผม ครับ อันนี้ช่างจ่อยชาแนลนะครับนะครับ กำลังจะจ้างนายแบบครับสองคนนี้จะเป็นนายแบบประจำช่องครับ ครับ อันนี้ชื่อก๊วยเจ๋งแล้วก็นี่ชื่อคุณตั้มครับครับ ไม่รู้ว่าจะมีสาวๆเข้ามาติดตามหรือเปล่าครับ ฝากติดตามด้วยครับผมครับ
วางหมาได้
ครับ สวัสดีครับ